ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผม msilver ในช่องของ msilver นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการลง mod shader นะครับผม เป็น mod shader ที่แบบเป็นแบบสามารถลง mod shader แล้ว แล้วก็สามารถลง mod ได้ด้วยนะผมก็คือ การลงแบบใช้ mod Forge นั่นเองนะผม โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาสอนนะผม ใครขี้เกียจนะครับผมขี้เกียจในการ โหลดนะผมแบบโหลด mod นั่นนู่นนี่คือผมทำไว้ให้หมดแล้วนะผมอยู่ในไฟล์สมุด3เล่มนี้คืออยู่ใต้คลิปแล้วก็ไปโหลดมาใช้ได้เลยนะผมถ้าแตกไฟล์อันนี้ขึ้นมานะผมมันก็จะมีเจ้า3ตัวเนี่ยอยู่ในนี้เลยนะผมโอเค ก็จะมาสอนวิธีลงนะผมก็เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะผม ผมเป็น Minecraft เป็น Java Edition นะผม ถ้าเป็นคนที่ยังเล่นเถื่อนอยู่นะผม หน้าต่าง interface เนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะผมมันจะคล้ายๆกันแต่แบบลองประยุกต์นะผมมันจะใกล้เคียงกันอ่ะเขาเรียกว่า เนี่ยมันสามารถ edit ได้เหมือนกันอย่างเงี้ย แก้ไขอะไรเงี้ยครับผมก็ผมจะมาอธิบายก่อนนะครับว่าการจะลง mod Optifine กับ mod รวมกันเนี่ยคือมันจะต้อง เป็น mod Forge นะผมตั้งแต่ 31.1.37 นะครับผมตั้งแต่ 37 ลงมาเลยนะผมเพราะว่าผมลองให้แล้วนะผมใช้ตัว 39 หรือมากกว่านี้นะครับจะไม่สามารถใช้ได้นะผมต้องใช้ 31.1.37 นะผมต่ำลงมานะผม ก็เลยแนะนำให้ใช้ 31.1.37 นะผมคือตัวนี้นะผมก็ เนี่ยครับผมอยู่ตรงนี้แล้วนะผมตัวนี้วิธีติดตั้งก็ง่ายๆนะผมคลิกเข้าไป ปึ๊บกดโอเคปั๊บนะผมมันก็จะปึ๊บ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  ถ้าทำเสร็จแล้วนะผมหน้าตามันจะประมาณนี้เดี๋ยวซูมให้นะผมเดี๋ยวซูมเห็นปะ ปึ๊ดประมาณนี้ถ้าขึ้นแบบนี้ก็ถือว่าผ่านนะผมอันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะผมเลข9ตรงนี้คืออันที่แบบประมาณตัวอย่างนะผมตัวอย่างก็ประมาณนี้ครับผมก็ โอเคก็มาเริ่มลงกันเลยนะผมก็คือถ้าเราลงนะผม ลงเสร็จแล้วนะผมก็ลองมา test ก่อนนะผม mod Optifine เข้าหรือยังนะผมก็มาดูตรงนี้ถ้าเข้ามาแล้วนะผมมันจะมีให้ ถ้าเป็นแบบ Java Edition ของผมนะมันจะมีให้ตรงเนี้ยมันจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เลย ก็คือตัวนี้ ถ้าเราลงตัวไหนล่าสุดอะตัวไหนที่เป็นmod Forge ตัวใหม่ลงไปอะมันจะเป็นตัวนั้นเลยเวอร์ชันตัวนั้นนะครับผมก็สำหรับคนที่ ลงแล้วแต่มันแบบ อะไรก็แล้วแต่หรือเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่แต่มันไม่ใช่เวอร์ชันนี้นะผมก็ให้มาตรง install นะผม ถ้าเป็นเวอร์ชันแบบเวอร์ชันเถื่อนเขาทำยังไงแต่มันคล้ายๆกันนะผมจำไม่ได้อะเนี่ยฮะ ตรง edit เนี่ยผมก็มาเลือกนะผมว่าเป็น 31.1.37 นะก็คือผมลองไอ้พวกนี้ผมลองแล้วนะผมลองแล้วมันได้เหมือนกันนะก็แต่ตอนนี้ผมเอาตัวนี้ให้ไงอ่ะ31ตัวนี้ฮะกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็เซฟนะผม โอเคก็ลอง play ผม ตืดตืดตืด mod Forge ทุกตัวนะผมเวลาลงแล้วมันสามารถเล่นได้ทุกตัวนะผมเพราะผมลองแล้วนะครับ ก็ ยังไงมันก็เข้าได้ไอ้ตรงนี้ขอเร่งความเร็วนะ นะครับผมเดี๋ยวปิดเสียงแป๊บ ก็นี่ครับผมก็จะขึ้นตรงนี้ ท่านผู้ชมไม่ต้องสนใจนะผมตรงนี้คือนี่ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะสอนลงฮะตอนนี้ของท่านผู้ชมจะมีตัวนี้นะผมอันนึงแล้วก็มี mod Forge อีกอันนึงนะผมแค่นี้แต่ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะยังไม่ได้สอนลงโอเคก็ ออกไปเลยครับผมก็ถือว่าลงผ่านนะผมก็มาตรงนี้แว่นขยายนี้ก็พิมพ์ %app เดี๋ยว %app data data นะผมเปอร์เซ็นต์แต่สำหรับคนที่ไม่มีตรงนี้นะผมให้กดปุ่มบนคีย์บอร์ดนะผมปุ่ม Windows แล้วก็ R นะผมให้มันขึ้นอย่างนี้นะผม แล้วก็พิมพ์ ว่าเหมือนเดิมครับ A P P D A T A data เนี่ยครับผมเหมือนกันหรือถ้าคนไม่มีกดตรงนี้นะผมคลิกขวาตรงปุ่ม Start รันนะฮะได้เหมือนกันนะผมก็เอาเลยครับผม A P P D A T A data เปอร์เซ็นต์ ก็ Minecraft นะผม โอเค ก็มาดูเวอร์ชันก่อนนะครับผมอันนี้ให้ดูเฉยๆนะให้ดูเฉยๆท่านผู้ชมไม่ต้องจำไปคิดนะผมก็ให้ดูเฉยๆ โอเคแล้วก็มา นี่นะผมดูคำว่า mod นะผมไอตัวเนี้ยมันจะเด้งขึ้นมาแล้วนะผมกับ Shadow Pack นะผม Shader Pack นะครับผมจะเด้งขึ้นมาแล้วก็ให้ลาก2ตัวเนี้ยเข้าไปทับเลยนะผมป๊าบอย่างนี้แล้วมันจะขึ้นอย่างเงี้ยผมประมาณนี้แต่หลายคนอาจจะตั้งเป็นภาษาไทยนะผมมันจะเขียนว่าให้ทับไฟล์เดิมไปเลยอย่างเงี้ยผมกด replace the file ก็แค่นี้แล้วผมง่ายๆ จะบอกก่อนนะไอ้ที่ทับไฟล์เมื่อกี้คือ mod ใช่ไหม mod คือมี3ตัวนี้นะผม mix in bootstrap เนี่ยผม bootstrap นะฮะอะไรแล้วก็บูลินพันแล้วก็ shader pack นะผมใส่ให้ไป3ตัวนะผมท่านผู้ชมสามารถเลือกได้เลยนะผมโอเคก็ ประมาณนี้ จะบอกก่อนนะผมทำไมผมต้องมีตัวนี้นะผม ก็คือโดยปกตินะผมที่ผมลองมานะก็คือผมโหลด Optifine Optiforge ตัวนี้นะผมลงแล้ว นะผมแล้วก็เปิดเข้านะผมมันไม่สามารถเปิดเกมได้นะผมมันขึ้นว่าไฟล์เสียอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ไฟล์ crash นะก็ เลยไปหาตัวนี้นะผมใส่ไปแล้วแหละท่านผู้ชมก็ลงง่ายๆแล้วก็เปิดเล่นได้เลยนะผมก็เนี้ย3ตัวนี้ ก็ประมาณนั้นคือมันต้องมีครบ3ตัวนะผมถึงจะเปิด mod ได้นะเชื่อดูฮะ ตอนนี้เราก็ ตัวนี้นะผม.37นะผมกด play ไป ท่านผู้ชมก็ลองไปประยุกต์นะผมมันจะใกล้เคียงกันนะครับผมตัวเกมก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูนะ กึบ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  แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมข้ามตรงนี้เดี๋ยวผมจะ skip ตรงนี้ไปนะผม นะครับผมตอนนี้ก็มาถึงนี่นะครับผมหน้าต่างนี้แล้วก็มาดูที่ mod ก่อนนะผมก็จะมีไอตัว Forge เข้ามายังไงก็ต้องมีครับผมเพราะผมลงให้ละโอเคครับผมก็ สร้างโลกอะไรก็ตามครับผมท่านผู้ชมไปดูนะครับผม โอเค อันด้านหลังนี่ก็อย่าเพิ่งปิดนะผมจะเอ้ยปิดไปได้เลยวะโอเคด้านหลังก็ปิดไปได้เลยนะผมไม่น่าจะได้ใช้ละ ใช่ไม่น่าจะใช้ละ ก็รอเข้าเกมแล้วนะผม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกึบกึบ อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมจะให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะ เดี๋ยว กด F3 ดูครับผม frame rate นะผมน้อยมากน้อยมาก ฮะ ท่านผู้ชมดูมุมขวานะผมมุมขวาบนนะผมจะเห็นเลข 900 แล้วนะที่มันจะดีดขึ้นไปจนถึง 1,000 นะแล้วก็ทับด้วย 2043 เอ้ย 2048 นะผมก็คือแรมของเรานะผมแรมที่เราให้เกมนี้นะผมแบ่งไปให้เกมนี้นะผมใช้เท่าไหร่นะผม ก็เราแบ่งให้เกมนี้ไป2กิกนะผม แต่ผมจะบอกว่าสมมุติว่าถ้าเกิดมันแบบ ไฟล์มัน error ยังไงแบบ อยู่ๆมันเด้งออกครับผม ผมมีรูปให้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะเด้งไหม ผมเปลี่ยนเป็น Ultra แล้วกันจะหลุดไหมเอ่ย ดูฮะว่าจะหลุดไหม เนี่ย การที่จะไอแบบใครที่จะใช้ shader ได้นะผมก็ต้องอยู่ที่สเปคคอมด้วยนะผม สเปคคอมผมนี่ Xeon นะผม เป็น Xeon แล้วก็การ์ดจอเป็น GTX 1050 เปล่าๆนะผม2กิกธรรมดานะผม ก็ อ้าวมันไม่เด้งแฮะสำหรับหลายคนนะผมที่อยู่ๆแบบเล่นไปเงี้ยเล่นสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมแล้วอยู่ๆก็เด้งแล้วขึ้นว่าเกม crash นะผมก็มีวิธีแนะนำก็อย่างหนึ่งก็คือ นี่นะผม ขึ้นไปที่ ตรง edit นะผมตรงแก้ไขนะผมมันจะมีให้ตรงเนี้ยท่านผู้ชมลองไปสังเกตดูนะผมลองงมดูลองไล่ดูนะผมมันจะมี ไอ้พวกประมาณเนี้ยท่านผู้ชมให้มาดูตรงนี้ครับผมมันจะมีคำว่า 2G นะผมก็คือ2กิกนั่นเองนะผม แนะนำให้ใส่ไปสัก เอาไงดีผมให้ดูสเปคคอมผมก่อนนะคอมผมนี้ มีอยู่8กิกนะผม มีอยู่8กิก ผมจะแต่เกมนี้กินไป2กิกเต็มๆนะผมก็จะเพิ่มให้มันเป็นสัก4กิกอะแต่สำหรับคนที่มีแรม2กิกนะผมก็ เอาไงดีถ้าเป็นคนแรม2กิกผมว่ายุคนี้มันไม่น่าจะแบบ2กิกแล้วนะส่วนใหญ่น่าจะคน4กิก up แล้วนะถ้าสมมติคนที่เป็น4กิกนะผมก็ไป2กิกนั่นแหละเพราะว่าเราจะได้เผื่ออีก2กิกไว้ทำอะไรให้คอมพิวเตอร์บ้างนะผมให้คอมพิวเตอร์มันเอาไปทำอะไรบ้างเปิดเพลงอะไรเงี้ย แต่สำหรับคนที่มี8กิกนะผมเหมือนผมเนี่ยก็ผมแนะนำให้ก็เอา4กิกหรือ5กิกเลยนะผมประมาณนี้4กิกหรือ5กิกก็พอแล้วนะผมก็ให้สัก4กิกก็พอ ให้ท่านผู้ชมดูอ่ะกด play นะผม จะบอกก่อนนะผมยิ่งแรมเยอะเนี่ยยิ่งเราเพิ่มกิกเยอะเนี่ยมันจะทำให้เกมมันเสถียรขึ้นนะผม แต่มันก็จะมีโอกาสในการเกม crash นะผมอยู่บ้างพอสมควรไม่ใช่สมควรนี่บ้างนะผมเพราะว่า มันไม่มีอะไร 100% อยู่แล้วนะครับผม แต่มันแค่จะเกิดอาการ crash น้อยลงนะผม อาการ crash เกิดจากแบบความไม่เสถียรของระบบเกมนะผม หรือเกิดการลง mod พลาดอะไรเงี้ย ก็เป็นได้หลายอย่างหรือว่าใช้ TNT ระเบิดนะฮะ แบบที่แบบทำให้ lag แบบ lag เลยอะ มันทำให้ world lag เลยอะโลกมัน lag เลยอะมันก็จะอาจจะเกิดการ crash ของเกมได้นะผม มันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะผม ท่านผู้ชมดูสังเกตตรงนี้นะผมเนี่ยที่4ที่4 4G นะครับผมที่เราใส่ไปเมื่อกี้ อันนี้คือที่มันใช้นะผม ก็ให้มันก็รอนะ มันเต็ม4กิก โอเคประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมนะผม ครับผมก็ให้ท่านผู้ชมดูนะผมที่มุมขวาบนนะผมหมายถึงมุมขวาบนในเกมนะครับผมก็จะเห็นนะผมว่ามันจะเป็น1มันขึ้นมาเป็น1กว่าๆแล้วครับผมก็แล้วก็จะมีแรม ทับ4096นะผมก็คือแรมเรานั่นเองนะผม ก็ถ้าเราใส่ไป5กิกก็จะเป็น5อะไรกว่าๆนะผมถ้าเป็น6กิกก็6กว่าๆอะไรประมาณนี้ครับผม ก็ยิ่งมีแรมเยอะนะผมเราก็ใส่ไปเยอะแต่ผมว่าเกมนี้มันไม่น่าจะกินเยอะขนาดนั้นนะผมเพราะว่าสัก5กิกหรือ4กิกก็น่าจะพอนะผมคิดว่าแค่คิดว่านะมันก็แล้วแต่นะผม ยิ่งเราขยายจอหน้าจอใหญ่นะผมมันก็จะกินเพิ่มขึ้นนะผมเห็นไหมขึ้นไป 1,400 แล้ว อาจจะขึ้น1,500 แล้วครับผม มันก็แล้วแต่นะผมก็ประมาณนี้ประมาณนี้ ยิ่งคอมพิวเตอร์เราCPU ตัวแรงๆนะผมมันก็ smooth นะผม smooth smooth ของผมก็ยังมีแบบกระตุกแหลกๆหน่วงๆนะผมบางครั้งนะผมเพราะว่ามัน CPU ผมมันก็เก่าแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้ผมก็ ง่ายๆนะผม easy easy อ้าว โอเคก็ ประมาณนี้นะผม ประมาณนี้ประมาณนี้ ผมลืมบอกไอ้ตรงเนี้ย ลืม ตรงหน้านี้นะผมก็ ผมจะบอกตรงนี้นิดหน่อย ตรง Fast Render อ่ะมันจะมีตรงไหนอ่ะ อ๋อนี่ครับผมท่านผู้ชมครับให้มาดูตรงนี้นะผมกด Option นะผมแล้วก็ Video Setting Performance นะผมแล้วก็ Fast Render นะผมเราต้องปรับเป็น Off นะผมถึงจะใช้ Shader Pack ได้นะผมก็คือถ้าคนที่มันเป็น On อยู่มันจะ ใช้ไม่ได้นะผมก็บอกก่อนนะผมว่าโดยปกติของตัวเกมนี้คือเวลาเราลง Mod Forge หรือว่า Modify ให้หมดแล้วนะผมตัวเกมมันจะเซต ให้ เป็น off อยู่แล้วนะผมโดยปกตินะผมก็คลิปนี้ขอจะไว้เพียงแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับลิงก์ตัวนี้อยู่ใต้คลิปนะผมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าอยากให้ผมสอนลง mod อะไรก็บอกไว้ใต้คลิปนะครับผมเพราะว่าผมสอนได้ทุกอย่างสอนได้หมดอยู่แล้วนะผมโอเคไปก่อนนะผมไว้เจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย